มันมีถ้าเป็น shake อะค่ะมันมีมันมีส่วนผสมที่เป็นนมค่ะพี่พี่จะรู้สึกว่ายังไงคะ
คือ คือไม่แน่ใจว่าปกติไม่ค่อยทานนมอะว่าแบบ
อ๋อ
ทานแล้วมันชอบแบบท้องอืดๆมันตดอะ <laughs> ก็เลยไม่แน่ใจว่าเพิ่งทำเนี่ยจะกินได้หรือเปล่า
ท้องอืด มันตด <laughs> ตดเยอะด้วยใช่ไหม ก็ต้องบอกว่าหนูเป็นคนไม่เคยกินนมเลยกินนมไม่ได้คือในบ้านเนี่ยคือไม่ว่าจะเป็นลูกสาวหนูที่พอทานนมปุ๊บหนึ่งจะท้องอืดแล้วรู้สึกเรารู้สึกว่าเราท้องเสีย เพราะฉะนั้นนะตอนแรกรู้สึกว่าเอ๊ะตายแล้วแล้วเราจะกินแล้วเราจะทาน shake ได้หรือเปล่าแต่พอเราเข้าไปศึกษาเยอะๆอะค่ะแล้วเราก็ปรึกษากับโค้ชก็อธิบายอะค่ะว่าแบบอ๋อมันมีเอนไซม์ตัวหนึ่งที่ร่างกายเราไม่ไม่ชินมาก่อนมันเป็นเอนไซม์แลคเตสตัวหนึ่งอะค่ะ ที่เราไม่เคยกินนมมาก่อน เพราะฉะนั้นมันมันเรียกได้ว่ามันไม่สามารถจะไปย่อยเอนไซม์แลคโตสได้ เพราะฉะนั้นในช่วงแรกก็ทานทีละน้อยค่ะพี่ จนร่างกายเราอะค่ะมันมันปรับในเรื่องของของเอ่อเรียกได้ว่ามีเอนไซม์ตัวแลคเตสเข้าไปย่อยเอนไซม์แลคโตสได้นะคะ มันก็ทำให้ร่างกายเราเริ่มชิน เดี๋ยวนี้อาการพวกนั้นนะคะท้องอืดท้องเสียก็เอ่อเรียกได้ว่าหายไปแต่ถามว่าตดยังมีไหมก็ยังมีบ้างค่ะ